โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน ชื่อร้านอะไรนะจ๊ะ
อ่าซัมกยอกซันครับผมสาขารัชดาซอยยี่สิบสอง
ซัมกยับซัน
ครับ
นี่รัชดาซอยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือร้านนี้เปิดมานานหรือยังเนี่ยจ๊ะ
อันนี้ร้านเปิดได้มาได้หนึ่งปีกว่าแล้วครับผม
ปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราเรา เอ่อมีเวลาเปิดเวลาปิดกี่โมงบ้างเอ่ย
อ่าอันนี้ทางร้านเปิดสิบโมงครึ่งถึงตีสองครับผม
สิบโมงครึ่งถึงตีสองโห
ใช่ครับเราเปิดตีสอง
ปิดดึกเนาะ
ใช่ครับ
อืม และอันนี้บุฟเฟ่เราเป็นบุฟเฟ่เนาะ
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ไม่ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาด้วย หัวละเท่าไหร่อะจ๊ะ
อ่าเน็ตอยู่ที่อ่า สามสามสามครับผมสามร้อยสามสิบสามบาทแล้วก็น้ำ refill ห้าสิบบาท
อ๋อสามสามสามน้ำ refill ห้าสิบห้าก็คือเป็นสามแปดสาม
สามแปดสามครับผมแล้วก็ถ้าหลังสี่ทุ่มก็คือจะมีโปรมาสี่จ่ายสาม
อ่า อ่า โอเค
แล้วก็มาไม่ถึงสี่ท่านก็จะลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์โอเคเข้าใจ
ใช่
พี่ได้ยินว่าร้านเนี้ยเป็นเนื้อหมูไดเอทเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแบบ
ก็คือจะมีเป็นหมัก
บ อ่า
เป็นหมูหมัก
อ่า แล้ว
ใช่
ต้องใช้เวลาบ่ม ใช้เวลาหมักนานแค่ไหนจ๊ะ
ประมาณ อ่าสองวันครับ
สองวัน ก็คือหมักให้มันเข้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ดีดีดี แล้ว มาสาขาเนี้ยก็คือมีคนย่างให้
ใช่ครับน้องก็คือน้องจะย่างให้เลยสาขา
อ่า แล้วสาขาอื่นอ่ะ
ใช่ครับ สาขาอื่นก็อาจจะย่างเอง
ทำไมอ่ะ
อ่ะมันสาขามันไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
สาขานี้นี่คือ
ใช่น้องบริการให้เลย
จะจะได้จะได้ privilege มากกว่าคนอื่นเขาอ่า
ใช่
นั่งกินไปเลยยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเวลาสั่งอาหารเนี่ยคือเราเข้าไปแล้วเราต้องสั่งยังไงบ้างจ๊ะ
อ่าจะมีบิลที่เรามีอยู่ในกล่องให้อยู่ในโต๊ะอยู่แล้วก็คือลูกค้าเขียนเลขโต๊ะแล้วก็สั่งในบิลได้เลย
อ่า น่ะ อ่า
ก็คือ starter ก็คือเราจะมีให้ starter ชุดแรกครับผม
starter มีชุดแรกให้
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราก็ไป refill จากตรงตรงเคาน์เตอร์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
มันมีน้ำนี่มันมีน้ำอะไรบ้างจ๊ะให้กิน
อ่า จะมีน้ำผลไม้ก็คือจะมีพีชน้ำส้มน้ำองุ่นแล้วก็พวกน้ำอารมณ์ต่างๆครับ
อ่า อืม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 แล้วพี่เห็นมีตู้ไอติมข้างหน้าด้วย
อ่าไอติมก็คือตอนลูกค้าทานเสร็จแล้วก็คือจะเป็น
อ่า
take away รับกลับบ้านอย่างเดียวก็คือเช็คอินรับและรับกลับบ้านฟรีได้เลย
แล้วรับได้คนละกี่แท่ง
อ่าได้หนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์ครับหนึ่งแท่งครับผม
อ๋อกินเกินหนึ่งแท่งไม่ได้
ครับ อ่าใช่ครับ <laughs> จะเป็นซื้อซื้อแยกครับ
<laughs> อ๋อโอเค กินมากกว่าหนึ่งแท่งก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มงี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า โอเค โอเค
ครับ
ได้จ้ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับ